มาโพดมาโพดให้พี่น้อง ปลาเสี้ยมปลารดปลากดเนาะพี่น้องเนาะหลายอย่างหลายอย่างพี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องบ่าวบรรณ์ บ้านท่งเด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้ก็วันที่ เท่าไหร่เนาะมื้อนี้ วันที่12เด้อพี่น้องเป็นวันอาทิตย์เนาะพี่น้องเนาะ วันที่12มกราคมตลาดช่องจอมย่ำเช้าเด้อพี่น้องเด้อ
บ้านเจริญเลย ร่มมัน
นี่ก็น้องโตโน่นะครับสวัสดีครับโตโน่เจ้า
ดูหอยครับช่วงนี้
ดูหอย
ราคาแพงมากเลย
หนาวหนาวเนาะแถวๆนี้เนาะ
หนาวมาก
หนาวมาก
หนาวจุด7 7จุดริกเตอร์ครับ
เลย <laughs> ดูหน้าแม่ค้าแดงเลยหนาวมาก <laughs>
เอาแต่10 ถุงเต็มบ่
ตลาดช่องจอมลูกซับพี่น้อง บาวันบ่ได้มาหลายมือ นี่ยังใส่ปลาพี่น้อง ใส่ปลา ปลาซิวเนาะพี่น้องปลาซิว มาโพดมาโพดให้พี่น้อง ปลาเสี้ยมปลารดปลากดเนาะพี่น้องเนาะหลายอย่างหลายอย่างพี่น้อง เมืองทางพี่น้องเอเล่เลยปลาหยังปลาซิวพี่น้องปลาซิว ปลาซิวเด้อพี่น้องเด้อ ปลารดเท่าไหร่ กุ้ง หอย แมงดาพี่น้อง ปลาไหลพี่น้องปลาไหลปลาไหล ปลาคอพี่น้อง ปลาคอแบเนาะพี่น้องเนาะ
ไม่แม่น่ะเขาตัด
ปลาซิว
7 โล7 โล 120ได้ไหมหมด 20ก็พอแล้ว
ปลาซิวนี่โลเท่าไหร่เพิ่นขายมา
เพิ่นว่าโลละ100
โอ้ ซิวใหญ่ตัวนี้พี่น้อง คอโลละ100พี่น้อง โฆษณาขายปลาเนี่ย ปลารด
ปลาคอสดจ้ะคั่ว
คั่วแล้ว
สวยสวย
สวยๆเนาะยายเนาะ
ค่ะ
ปลารดปลารดปลารดหน่อย
ลดหน่อย108
โอ้ปลารดราคาขึ้นตัวละ108 100ใหญ่ปลารดใหญ่เลยยาย
รถใหญ่กะ24 29
2 24 29ขอบคุณหลายๆยาย
9 209
นี่เป็นไอหนังงัวของน้องหนังงัวของน้องโตโน่เด้อพี่น้องของน้องโตโน่อยู่ฝ่ายนี่เพื่ออยากได้ไปค้าไปขายเด้อพี่น้องเด้อแวะเข้ามาทางนานาพี่น้องหลังซีเกเด้อพี่น้องหลังซีเก เดี๋ยวมี งัวหนังงัวไว้พี่น้องไปต้มกินเองไปหนึ่งกินเองไปค้าไปขายได้พี่น้อง บักม่วงก็มีพี่น้อง สวัสดีเก้
จ้า
เออเป็นตาหนาวเนาะ
นี่แหละผู้ใดไม่อยู่กอดใครเนาะกลัวไม่อยู่กอดนี่ติ
<laughs> หาเอาตัวผู้ก่อนหาเอาตัว
หนาตายมันหูหล่นบ่ ไปซาวานบ่
<laughs>
ซาคนซาดีนะซาวันโตซาหนาวตายเฮ็ดจังได๋
เออนี่หอยเอาต้อนนี่ดิพี่น้อง ครับ คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ก็มีประมาณนี้เด้อพี่น้องเด้อ ตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์เด้อพี่น้องเปิดทุกวัน คลิปนี้ก็มีประมาณนี้พี่น้องมีปลาซิวที่หลายปลาซิวเป็นหอยเนาะพี่น้องหอยก็12 บาทเด้อพี่น้องเด้อ หอยก็12 บาทปลากด ก็มี ปลาซิว ปลาคอ คอก็100พี่น้องปลาคอ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้พี่น้อง อย่าลืมนะพี่น้องตลาดช่องจอมเปิดคู่มือเปิดทุกวัน6 โมงเช้าถึง3 โมงเช้าพี่น้อง เพื่ออยากขายก็แวะเข้ามาเลยพี่น้องเด้อ ตลาดช่องจอมอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์พี่น้อง คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้ครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้บ่าวบรรณ์แน่ ครับโอกาสหน้าพบกันใหม่ครับสวัสดีครับ ป๊าดพี่น้อง ปลาคอด้วยพี่น้องปลาคอปลานาง ปลานาง ปลาลดน้อยเนาะพี่น้องปลาเสี่ยม เนี่ยเลย มันเป็นหอยพี่น้องหอย ปลาลดน้อยปลาหลาดปลาลดบ่